ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับนี่ก็เป็นดาวย้ายประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากเดือนนี้นี่มีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะครับย้ายเยอะเราก็เลยต้องมาพูดกันสักหน่อยแล้วมีการย้ายถึงหกครั้งนะครับซึ่งจะเป็นดาวอะไรกันบ้างมาฟังกันนะครับในเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวพุธหรือหมายเลขสี่ดาวพุธจะย้ายจากช่องอลิเข้าสู่ช่องปัตตนิชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพุธหรือดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูงต่างๆตกเข้าเรือนอลิอลิแปลว่าปัญหานะครับฉะนั้นแล้วเรื่องของคำพูดมักส่งผลด้านปัญหารวมถึงด้านเพื่อนด้านสังคมนะครับมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ฉะนั้นดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ปัญหาได้ผ่านพ้นไปออกมานะครับแต่เรียกว่าผ่านเรื่องอื่นก็มาเจอกับอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะนะครับเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวประจำเรือนอลิฉะนั้นพอเข้าเรือนปัตตนิที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคู่ครองนั่นเองนะครับที่จะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กันได้หรือตัวของคู่ครองเนี่ยอาจจะมีปัญหากับคุณได้นะในช่วงนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าดาวดวงที่มาอยู่ด้วยกันในเดือนนี้ก็เป็นดาวอาทิตย์ด้วยฉะนั้นแล้วคู่ครองคุณจะมีความโดดเด่นหรือมีพลังอำนาจมากขึ้นนะครับจุดหนึ่งที่คุณต้องระวังไว้นิดนึงนะครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายในวันที่หกตุลาคมนะครับอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมแล้ววันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วดาวพุธเนี่ยจะย้ายสองครั้งนะครับในวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะย้ายไปที่ช่องมรณะนะครับซึ่งปัญหาต่างๆนะครับช่วงปลายเดือนก็จะมีการคลี่คลายเกิดขึ้นเพราะว่าพออลิมรณะนะครับปัญหาได้ตายจากนะครับรวมถึงศัตรูได้แพ้ภัยตัวเองไปนะครับในช่วงปลายปลายเดือนนะแล้วก็ปัญหากับคู่ครองเนี่ยก็จะถูกคลี่คลายไปได้นะครับฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับเนื่องจากดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูในดาวต่อไปนะครับเดี๋ยวดาวอาทิตย์เนี่ยเราจะไปพูดกันอีกที่จะถึงแล้วกันนะครับทีนี้ในวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวเกตนั่นเองดาวเกตหรือหมายเลขเก้านะครับจะย้ายจากช่องสุภะเข้าสู่ช่องมรณะนะครับหรือมาจากช่องความเจริญเข้าสู่ช่องโรคภัยฉะนั้นตัวของชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสเดินทางเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสเดินทางเกิดขึ้นแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้าใครที่มีสุขภาพไม่ดีนะครับผมแนะนำให้ขอพรกับพระนะครับสามารถที่บนบานขอพรได้นะส่งผลดีนะครับดาวเกตตกตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องเดินทางบ่อยขึ้นได้นะครับดาวเกตถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับฉะนั้นแล้วพอเข้าช่องโรคภัยเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือทางด้านโรคภัยไข้เจ็บของคุณนะคุณลองไปกราบพระนะครับหรือไปไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองนะครับไปไหว้พระที่ วัดใหญ่ๆนะครับเพื่อหนุนบารมีตัวเองนะครับแล้วก็ขอพรให้ตัวของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นทุกวันแบบนี้ก็ได้นะครับดาวเกตเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่สี่ธันวาคมเลยนะครับก็เกือบปลายปีเลยนะครับอยู่สองเดือนดาวดวงต่อไปที่จะย้ายนะครับก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์นะครับจะย้ายในวันที่สิบหกตุลาคมอยู่ไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินและคู่ครองนะครับจะย้ายจากช่องคู่ครองนะครับเข้าสู่ช่องมรณะเข้าสู่ช่องมรณะเนี่ยด้านดีนะครับก็คือคุณต้องมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอาจจะเดินทางไกลนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะอีกด้านหนึ่งก็คือคุณจะมีเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเลยนะก็คือเรื่องของความรักด้วยนะนะครับคู่ครองคุณอาจจะมีการเดินทางนะครับเดินทางไกลได้ฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องของคู่ครองคนรักแหละเพราะว่าดาวพุธเองนะครับก็ตกอยู่ในเรือนคู่ครองด้วยนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะนะครับก็อาจจะมีปัญหาทางด้านความรักได้นะครับแล้วก็ตัวของคู่ครองก็จะมีความใจร้อนมากขึ้นนะนะครับพูดจาอะไรก็ในเดือนนี้ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องการเงินด้วยนะจะมีการเรื่องของการใช้จ่ายออกไปเยอะๆนะครับให้รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีดาวที่อยู่ด้านในเป็นดาวที่ส่งผลเสียนะครับอย่างเช่นมีเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีเลขเจ็ดอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องระวังเรื่องความรักเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าถ้ามีเลขเจ็ดอยู่เนี่ยเจ็ดกับหกเลขหกเนี่ยนะครับเป็นดาวศุกร์เนี่ยหรือศุกร์กับเสาร์เนี่ยเขาเรียกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับทำให้ความรักมีปัญหาได้แต่ข้อดีก็คือถ้าดาวเสาร์อยู่ตรงนี้แปลว่าคุณต้องมีงานต้องเดินทางอยู่แล้วนะครับต้องเดินทางเป็นประจำก็ได้นะครับหรือเรียกว่าเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศฉะนั้นดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางเกี่ยวกับด้านการเงินหรือการทำงานเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าอยู่ไกลจากคนรักบ้างก็ดีนะครับเป็นจุดที่เรียกว่าอย่าเพิ่งอยู่ใกล้กันมากเดี๋ยวมีการทะเลาะกันนะครับแต่ถ้าด้านดีนะครับถ้าดาวศุกร์ย้ายมาเจอเลขอะไรถึงดีนะครับผมก็มองว่าถ้ามีเลขสามอยู่ตรงนี้นะครับก็ส่งผลดีนะครับเลขสามเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารนะครับซึ่งถ้าใครมีเลขสามอยู่ตรงนี้ก็แปลว่าคุณต้องมีการเดินทางเป็นประจำเช่นเดียวกันนะเพราะว่าดาวในเรือนนี้ในช่องนี้เนี่ยเลขสามเป็นเจ้าของเรือนเจ้าของช่องนะครับก็เป็นเกษตราธิบดีแปลว่าตัวของคุณจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยครั้งหรือเป็นประจำได้แต่อีกด้านหนึ่งนะครับก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อกรดไหลย้อนต่างๆพวกนี้นะครับสำหรับใครที่มีดาวอังคารหรือหมายเลขสามอยู่ตรงนี้ถ้ามีเลขหกจรเข้ามาเนี่ยก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ถ้าไม่รู้เนี่ยคุณสามารถแอดไลน์ซินแส แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปผูกดวงนะครับกดเข้าไปเนี่ยนะครับแอดเข้าไปมันจะมีตารางขึ้นมาให้ผูกดวงนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเท่านั้นนะไม่ได้เอาข้อมูลอะไรของคุณนะครับคุณก็แค่ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคุณเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญด้วยสี่ห้าหกนะครับจะได้ใช้งานฟรีนะครับทีนี้พอคุณเข้าไปดูเนี่ยคุณจะเห็น ดวงดาวของคุณนะครับรวมถึงคำทำนายต่างๆซึ่งมันแม่นยำมากๆนะครับแล้วใช้ฟรีสามสิบวันหลังจากสามสิบวันถ้าคุณไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือปล่อยไปเฉยๆมันก็ไม่ได้เสียเงินไม่อะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่ให้บริการคุณต่อนั่นเองแต่คุณใช้สามสิบวันอ่ะโอ้ยคุณได้อ่านอะไรเต็มไปหมดแล้วแหละนะครับไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยจะแจ้งเตือนคุณเมื่อดาวย้ายด้วยนะครับคุณจะเห็นเลยว่ามีลายเด้งขึ้นมาว่าอ่ะดาวจันทร์ย้ายดาวพุธย้ายดาวศุกร์ย้ายเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยคุณก็จะได้อ่านนะครับคำทำนายที่มีความแม่นยำมากๆซึ่งสิ่งที่ผมทำนายก็เป็นคำทำนายของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นวิชาของอาจารย์ผมนะครับอาจารย์เออริยพลนี่แหละซึ่งบอกเลยว่าแม่นมากๆนะครับแม่นมากๆคุณไปลองดูนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะอย่างที่บอกนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ช่องปัตตนิหรือคู่ครองดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งเนี่ยย้ายตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับอยู่ไปจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนดาวอาทิตย์แปลว่าโดดเด่นนะครับแปลว่ามีความเป็นผู้นำฉะนั้นในเดือนนี้นะคู่ครองของคุณก็จะมีความเป็นผู้นำมีความโดดเด่นเกิดขึ้นมีความโดดเด่นมีความเป็นผู้นำเลยนะครับแล้วก็มีความใจร้อนนะกล้าได้กล้าเสียนะครับฉะนั้นในเดือนนี้นะครับคุณก็ต้องระวังเรื่องของคู่ครองนี่แหละความใจร้อนนะครับความโมโหง่ายของแฟนคุณคู่ครองของคุณต้องระวังนิดนึงแต่ข้อดีสำหรับใครที่ไม่มีคู่นะเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจด้วยนะครับมีคนใหม่ๆเข้ามาผมมองว่าคุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวโชคดีของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะครับฉะนั้นในเดือนนี้นะเขาเรียกว่ามีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับหรือบางทีอาจจะถูกหวยเลยเบอร์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวไปสัมพันธ์กับในเรื่องของความโชคดีด้วยนะครับก็ต้องดูนะครับว่าใครมีเลขอะไรอยู่ข้างในนี้เหมือนกันนะถ้ามีเลขที่ส่งผลดีกับชีวิตนะครับตัวของคุณก็มักจะมีลาภผลเข้ามานะครับโดยเฉพาะถ้ามีเลขห้าอยู่เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรนะครับส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขสามอยู่จริงๆก็จะมีโชคเรื่องโชคดีอยู่นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีเลขสามอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองได้มากขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่เรียกว่าความโมโหนะครับใจกล้าบ้าบิ่นทางอังคารนะอาจารย์ผมว่าอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วต้องระวังนิดนึงนะครับดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายก็คือดาวอังคารนะครับหรือหมายเลขสามนั่นเองดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากช่องสังคมนะครับเข้าสู่ช่องครอบครัวนั่นเองดาวอังคารเนี่ยจะย้ายแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมนะอยู่ไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนปีหน้าเลยอยู่นานนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีการย้ายไปย้ายกลับนะครับแล้วก็ย้ายไปอีกทีหนึ่งนะครับมีการเดินหน้าถอยหลังแน่นอนนะสำหรับดาวอังคารนะครับฉะนั้นดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนพันธุหรือครอบครัวเนี่ยก็แปลว่าคุณจะมีความมั่นคงขึ้นนะปลายปีนี้นะครับผมมองว่าดีนะครับดีนะหรืออาจจะมีการเดินทางไกล เกิดขึ้นนะครับมีการย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานหรือมีการเดินทางไปไหนทั้งครอบครัวก็ได้นะนะครับมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวอังคารถือว่าเป็นดาวประจำเรือนตัวเองของคุณแล้วก็ประจำช่องการเดินทางด้วยนะครับก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศได้นะหรือต่างจังหวัดนะเดินทางไกลกันนะครับบ่อยครั้งขึ้นก็ได้นะครับหรือคุณต้องเรียกว่าอยู่ไกลจากครอบครัวก็ได้นะในช่วงนี้นะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหกฉะนั้นใครมีหมายเลขหกอยู่ตรงนี้นะก็เรียกว่าดีมากๆนะครับหมายเลขหกเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยฉะนั้นพอมาอยู่เจอกับดาวอังคารเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับหรือถ้าใครมีหมายเลขห้าอยู่ถ้ามีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าคุณมีชีวิตที่มีความสุขนะครับในเรื่องของครอบครัวนะรวมถึงมีทรัพย์สินที่สวยงามนะครับคุณลองไปดูแล้วกันนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านในสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ แอดไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับใช้แค่ สามสิบ วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง สามสิบ วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้วให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา